ไม่ขอยุ่ง เขากระโดง หัวสว บวรศักดิ์คำทอกระโดดหนี ถือว่าละเว้นการคดี พูดเอาหล่อขอไปที หัวสว เป็นรองนายกดูแลกฎหมาย แต่ไม่ขอยุ่งเรื่องเขากระโดง หัวสว เห็นการกระทำผิดแล้วละเว้นการหน้าที่ เป็นทำไมล่ะ ไม่แน่จริงนี่หว่า ขี้ขลาด สสดรอดิศรเพียงเกต
ดอกเตอร์ บวรศักดิ์ อุวรรณโณ รองนายกรัฐมนตรี ดูแลกฎหมาย ของรัฐบาลชุดนี้ ออกมายอมรับว่า จะดูแลกฎหมาย ยกเว้นเรื่อง หัวสว กับเรื่องเขากระโดง ไม่ขอยุ่งเกี่ยวด้วย ในฐานะที่รู้จักกันมานานครับ ให้ความเชื่อถือ เรื่องความเห็นทางกฎหมาย ความรู้ทางกฎหมาย ของดอกเตอร์บวรศักดิ์ อุวรรณโณ ผมค่อนข้างจะผิดหวังครับ รองนายกรัฐมนตรี ของรัฐบาลทุกยุคทุกสมัย ต้อง ดูแลให้ความเห็น เกี่ยวกับ กฎหมายเรื่องสำคัญสำคัญที่สังคมให้ความสนใจ เรื่องหัวสว เป็นการ กระทำผิดที่โจงครึ่ม ทำลายและล้มล้าง การปกครองระบอบประชาธิปไตย ถึงขนาดนั้นเลยครับ เพราะเตรียมการมีการหัวมีการจ่ายเงิน สามสี่ร้อยล้าน สังคมสาธารณะ ให้ความสนใจเรื่องนี้มาก เพราะสวเป็นอีกสภาหนึ่ง มีหน้าที่มากมาย กลั่นกรององค์กรอิสระใครจะไปเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญปปช หรือองค์กรอื่น สวเป็นคนโหวตเสียง ถ้าได้สว มาโดยไม่ชอบจะเสียหายต่อระบอบประชาธิปไตย ผมเชื่อว่า เรื่องนี้ดอกเตอร์บวรศักดิ์ทราบดี และเรื่องเขากระโดง อาจารย์บวรศักดิ์ ดอกเตอร์บวรศักดิ์ ทราบดีครับ ที่ในประเทศไทยมีอยู่สองประเภท คือหนึ่งที่หลวง ไม่เป็นที่หลวงก็เป็นที่ราษฎร เขากระโดงนี่ รัชเกล้ารัชกาลที่ห้าพระราชทานที่ดินให้แก่การรถไฟ นั่นหมายถึงที่หลวงทั้งหมด จะยกเว้นแปลงใดแปลงหนึ่งไม่ได้ สังคมให้ความสนใจครับทำไมดอกเตอร์บวรศักดิ์ ไม่ทำเรื่องนี้ให้กระจ่าง ท่านออกความเห็นได้ในฐานะที่ เป็นอาจารย์สอนกฎหมาย คนทั้งสังคมให้ความเชื่อถือแต่ท่านไม่ทำ ผมถือว่าท่านละเว้นปฏิบัติหน้าที่นะครับ ไม่ขอยุ่งเขากระโดง หัวสว บวรศักดิ์ ค้ำถ่อ กระโดดหนี ถือว่าละเว้น การคดี พูดเอาหล่อ ขอไปที หัวสว อย่างนั้นเลยครับ กลับมาให้ความเห็นดีกว่าครับ จะได้รอๆแบบใส่ หูกระต่ายเข้าสภา ยังเคารพนับถืออยู่นะครับ ถ้าท่านไม่ออกความเห็น และไม่ตามงานเรื่องหัวสวก็ดี เรื่องที่ดินเขากระโดงที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็ดี ผมถือว่า ท่านละเว้นปฏิบัติหน้าที่ ไม่ต้องไปทำหน้าที่อย่างอื่นหรอกครับ ท่าน เรื่องกฎหมายแค่นี้ท่านก็ไม่กล้าออกความเห็น ท่านกลับบ้านดีกว่ามั้งครับ ให้คนอื่นมาทำหน้าที่ออกความเห็นเรื่องนี้เรื่องกฎหมายทุกอย่าง กฎหมายทุกอย่างไม่มีการละเว้นนะครับ คนไหนทำผิดก็ผิดคนไหนไม่ผิดก็ไม่ผิดอยู่แค่นั้น จึงจัดติ๊กตอกปาเรียงถาม ท่านรองนายกรัฐมนตรีที่ผมเคารพนับถือ ตอบผมหน่อยนะครับ ดอกเตอร์ บวรศักดิ์อุวรรณโณ ไม่ขอยุ่งเขากระโดง หัวสว บวรศักดิ์ค้ำถ่อ กระโดดหนี ถือว่าละเว้นการคดี พูดเอาหล่อ ขอไปที หัวสว อย่างนั้นหรือเปล่าครับ